ยดจะไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสนะมันน้ำลายแล้วมันข่มกูน้ำพี่เข้าใจแล้วมันด่ากูว่าเหี้ยเออ อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสนะมันน้ำลายมันข่มกูน้ำพี่ เข้าใจแล้วมันด่ากูเหี้ยกูตายเหี้ยยัดแม่เอ้ยไปสูบบุหรี่สักนิดหน่อยพี่ชายพี่ชายพี่ชาย เออ มันได้ ยังรอด กูแค่โดนยิงครั้งเดียวกูไปหวันแล้ว ในฐานะที่มึงทำกูมามากมาย ลอย อี ไป อ่ะล็อกนิดหน่อย ไหนๆแม่งก็แม่งมันยิงกูไปถึงสองนะกูเอามึงนิดหน่อยแล้วเนาะ อ๋อหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะ บอกไปเดไป และเพื่อที่มึงจะไม่ได้แดกกู เพราะฉะนั้นกูจะแดกโซดากระป๋อง เพื่อที่มึงนั้นจะไม่ได้ลากหัวคมกูแล้วกูก็จะตายหัวงนะสมเพช เออ ชักกระสุน หมายความว่าอย่างไร อ๋อมันอยู่โซดาทานโอเค โชคดีนะไอ้เออขอบุหรี่เออไม่ต้องเอาบุหรี่มาก็ได้ เอาขยะมาก็ได้มั้งไอ้เหี้ย มันมันมึงเอามันมึงให้กูชักอย่างเดียวเลย โอเคสามในสอง อย่างแรกครับล็อกนะครับจะรอหามึงเหรอ แดกโซอัดกระป๋องอึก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  ชักดูเป็นกระสุนจริงหรือกระสุนเก๊ไอ้เหี้ยแม่งกลายเป็นสองในสองแล้วอ่ะดื่มอีกรอบเพื่อความมั่นใจ ใจชักอีกรอบหนึ่ง สองในหนึ่ง ชีวิตคือการพนันครั้งที่ยิ่งใหญ่ ย่า เบบี้ หนึ่งในหนึ่งและตอนนี้ มันคือหนึ่งในหนึ่งเขาเรียกว่าการเดิมพันในโชคชะตา เอ้ย อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสแล้วมันนำลายแล้วมันข่มถึงน้ำพี่แล้ว เข้าใจแล้วมันด่ากูไม่เฮียเอ้ย คงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสแล้วมันนำลายแล้วมันข่มถึงน้ำพี่เข้าใจแล้วมันด่ากูไอ้เฮียเออ โอ้ นกน้อยบิน ความมืด โอ้ โอ้ ประตู ไม่มีเลยเลย ไม่มีอะไรเลยไม่ใช่เม็ดฟ้าสีขาว ไอ้เหี้ยเร็วๆหน่อย เกมหัว อ่า รูปสีดำไป ตอนนี้พวกมึงไม่รู้หรอกว่ากูกำลังวาดรูปอะไรอยู่ รูปนี้ดี ว่าอย่างไงเหี้ยวาดรูปเลย
ตอนนี้ผมก็ หน้าบ้านพี่แล้วนะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็คือเขาต้องตรวจสอบแล้ว อันนี้แกยังไม่รู้เลยว่าผมมาเอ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 า พี่ไหนล่ะครับ เอาผมอยู่หน้าบ้านครับพี่ นั่งอยู่นะวันนี้พี่พี่เออได้ได้พี่วันนี้พี่ไปไหนวะวันนี้ผมผมไม่มีตังค์แล้วพี่ผมทำคนลงหัวอยู่หมดอ่ะผมเลยแบบอยาก มาทำงานกับพี่สักวันหนึ่งแบบแบบพี่พอจะเหลือให้ผมแบบให้เท่าไหร่แล้วแต่พี่ละกัน
โอเค
วันนี้พี่มีออกไปข้างนอกไหม
เราก็แป๊บ
สวัสดีครับ
คำเตือนเกมนี้มี ข้าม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 หยุดแม่
สวัสดีครับ โอเคแล้วตรงนี้ก็ส่ง
เออ ดับ ไม่คิด ยาวกระตุกไปสักอย่าง ไป ต่อ มือไปจังวะเนี่ย ใช่ เตะเข้าไปเพื่อมาดูกับมืออีกรอบไอ้เชี่ย
เออเดี๋ยวตอนก็ผลลงมั้ง
โอเครอแป๊บหนึ่งนะ
กูกว่าใครจะ
อืมกลับมาละ เดี๋ยวยังไม่ได้ลูกค่อยลบเร็วลบไหม
อยู่ไหนวะไม่ไม่
บักช็อต
อ๋อมาก็ไปไม่เหรอ
กูไม่รู้
ไม่รู้เลย
โอเค สตาร์ โอ้ โอ้ไม่ เก็บวิธี เก็บ ไปกันที่ฝั่ง ที่กาดาลู ปักสักลู ก็ได้ตั้งมาเฮีย มาใหม่อีกรอบอัดใหม่เลยแล้วกัน